สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนัทในช่อง YouTube MissDoughnutt นะคะ วันนี้เนี่ยนัทมากับเจ้าตัวนี้ค่ะทะดานตัวนี้นะคะเป็น Cathy Doll เอ เอ Matte Powder Cushion Oil Control เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ นัทได้มาเป็นเบอร์ ยี่สิบสาม นะคะ Natural Base ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผิวสองสีนะคะ รู้สึกว่ามันจะมีเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ด้วย แต่ว่านัทไปหามาแบบหลายเซเว่นมาก มันไม่มี มีแต่เบอร์ ยี่สิบสาม แล้วนัทก็เป็นคนที่ผิวสองสีพอดีเลย ก็โอเคน่าจะเหมาะกับผิวหน้านัทเนาะ แล้วก็ตัวนี้ขอบอกว่ามันราคาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น อยากจะกรี๊ดมาก คือราคาถูกแบบถูกมากจริงๆนะ แต่ว่าขนาดของเขาเนี่ยมีขนาดค่อนข้างที่จะเล็กกว่า cushion ปกตินะคะ ไซส์ของเขาก็จะประมาณ หก กรัมเนาะ เพราะว่า cushion ปกติไซส์มันจะใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวตลับกันดีกว่าค่ะ ว่ามันหน้าตามันเป็นยังไง นี่ ตลับของเขาก็ฟุ้งฟิ้งน่ารักมาก มีแบบวิบวิบวับวับแบบนี้ด้วย ตรงนี้ก็เป็นสีเขียวสีชมพูนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในตลับกันดีกว่าค่ะ นี่เปิดมาของเขาก็จะมีพับให้แบบนี้ พับของเขาก็ค่อนข้างที่จะเล็กมากเลยนะ ขนาดของเขาเล็กมาก อันนี้เป็นพับแบบ air puff นะคะ เนื้อสัมผัสของพับเขาแบบละเอียดแล้วก็นุ่มมาก นี่ นี่นะคะ แล้วก็เปิดออกมาเขาก็จะมีแผ่นปิดไว้แบบนี้ ก็ดึงออกเดี๋ยวเรามาดูตัวเนื้อ cushion นะคะ นี่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาทดสอบประสิทธิภาพกันดีกว่าค่ะ ว่า cushion ตัวนี้มันจะเลิศแล้วก็ดีแค่ไหน นัทเอา อายไลเนอร์นะคะ มาเขียนแบบนี้ ให้เสมือนว่ามันเหมือนสิวของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาลองกันดีกว่านะคะ ว่ามันปกปิดได้ดีขนาดไหน นี่ก็กดกดนะคะ แล้วก็ลอง tap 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 ดูเนาะ เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ยทุกคน มันปกปิดนะเนี่ย ดูสิ เฮ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาททำได้ขนาดนี้เลยเหรอ ดูดิ อายไลเนอร์ที่เขียนไว้เมื่อกี้เหมือนสิวหายไปแล้ว คือแบบ เมื่อกี้คือนัทก็มีแบบขี้แมลงวันตรงนี้นะ มันก็ปกปิดอะเห็นปะ เฮ้ย ดีงาม เดี๋ยวนัทจะมาลองที่บนผิวหน้านัทนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนัทแต่งหน้ามาก็จริงแต่ว่านัทไม่ได้ลงรองพื้นอะไรนะคะเนี่ย แค่แต่งตาแล้วก็ทาปากเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าลง cushion ของ Cathy Doll ตัวนี้แล้วมันจะเป็นแบบไหน นี่นะคะ ตรงบริเวณผิวหน้านัทก็จะมีแบบรอยแดงตรงนี้แล้วก็แอบแห้งนะคะ ช่วงนี้ตรงนี้ผิวแห้งมากช่วงนี้นะ เรามาดูดีกว่าว่ามันจะแบบ matte จริงหรือเปล่า นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆ tap ลงไปอย่างนี้นะ เวลาเราใช้ cushion เนี่ยให้เราแบบค่อยๆกดแบบนี้นะ ห้ามเราถูนะ นี่ค่อยๆกด เดี๋ยวนะจะลงแค่ ครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะ เฮ้ย คือแบบดีอ่ะ ดูดิ เบอร์ยี่สิบสามมันก็สว่างนะสำหรับนัดอะดูสิ เพราะว่าหน้านัดรู้สึกแบบขาวขึ้นมากว่าด้านนี้เห็นไหม แล้วที่สำคัญเนื้อมัน matte จริงๆค่ะทุกคน เนื้อของเขาแบบไม่วาวเลยเห็นปะ เนี่ย เนื้อของเขาไม่วาวเลย เนื้อของเขาค่อนข้างที่จะ matte มากเลยนะ นี่ปกปิดได้ถึง medium ถึง full coverage เลยนะ อันนี้นะคะ เป็นข้างที่ทาแล้ว อันนี้ยังไม่ทา เดี๋ยวเรามาลองทาสองข้างดีกว่า อะไรจะดีอย่างนี้อ่ะ แต่มันน่าจะใช้หมดไวนะนัดว่า เพราะว่าขนาดของเขาแบบค่อนข้างที่จะเล็กอะ เนี่ยอะดูใกล้ๆนะ อันนี้นะคะก็คือ ที่นัดลง cushion ไปเมื่อตะกี้ ดูสิทุกคนมันดีงามมาก เฮ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาททำได้ดีขนาดนี้เลยเหรอ คือจะบอกว่าตัวนี้เนี่ย ใครที่ชอบให้มันแบบฉ่ำวาว แล้วก็ชอบที่เนื้อมันค่อนข้างที่จะบางนะคะ ตัวนี้นี่ไม่เหมาะเลยนะ เพราะว่าตัวนี้เนื้อของเขาค่อนข้างที่จะ หนานิดนึงเนาะ แล้วก็เนื้อ matte มาก ท่าทางจะแบบคุมมันจริงๆอะ เพราะว่าแบบไม่มีความมันอยู่บนใบหน้าเลยนะคะตอนนี้ แล้วก็ปกปิดแบบเลิศเวอร์ รูขุมขนแทบจะไม่มีนะคะ ปกปิดเรื่องรูขุมขนด้วย เพราะว่ารูขุมขนนะตอนนี้ไม่มีเลย นี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท น่าจะยังมีอยู่นะ เพราะว่าตอนที่นัดไปซื้อเนี่ยมีหลายตลับอยู่ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ ถ้าใครอยากให้นัดรีวิวตัวไหน หรือว่าอยากให้นัดทำ how to look ไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นัดด้วยนะคะ เพื่อให้นัดเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย